ติงติงติงตองติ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 งตอง คนชมก็ติงตอง <laughs> คนเว้าก็แห้งติงตองเป็นตั้งหากโอ้ยผู้ชมค่ะขอโทษทีนะคะที่เปิดมาด้วยเพลงอันสวยสดงดงามขนาดนี้เพราะว่าจะติดเพลงไหนจะเอาเพลงไหนมาวางเดี๋ยวมันก็ติดลิขสิทธิ์ ลองมันซะเองเลย
สวัสดีช่วงสายจากสวีเดนนะคะ ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วก็มาอวดอ้างกันได้ทุกคนเบิ้งความหนาวเย็นข้างหน้า เห็นบ่ เห็นบ่มันหนาวจังสันวิวงามเนาะ วิวสวยมากๆทุกคนอะ เอาค้างจึงคืนกันตรงนั้นเป็นโรงเรียน อ๋อไม่ใช่ตรงทางเดินนี่นะเขามาเดินเล่นกัน สวยเนาะ อากาศหนาวเย็น อากาศหนาวจริงๆดู อุ้ย วันนี้มีเวลามากทั้งๆที่มี เอ่อ งานก็ เริ่มเยอะนะคะแต่ก็มีเวลาว่างมาก เนื่องจากเราต้อง พูดกับคุณยายไม่ใช่เข้าไปทำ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 งานเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกมาเลย เขาก็มองกันเอ๊ะอีนี่นี่พูดไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยระวังมึงหมื่นหัวแตกกูจะยืนหัวเราะแนวนั้น <laughs> โอเค ถึงแม้ภารกิจจะเหลือล้นนะคะแต่ก็ยังมีเวลามาแวะทักทายเก็บภาพสวยๆมาฝากนะจ๊ะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆที่ทำงานนะคะและนี่โซฟาใหม่ของเราขออวดอ้างนิดนึงเห็นบองามบอ ทุกคนนี่เดี๋ยวจะพามาทัวร์ห้องซักล้างที่นี่นะคะ นี่โต๊ะนี้ชอบมาก นี่สำหรับห้อย ห้อยแล้วแขวน เนี่ยใหญ่มาก ใหญ่จริง อืม อันนี้คือตู้อบสองตัวนี้คือตู้อบนะคะ ราคานี้ก็จะเป็นแบบว่า อบแบบ เร่งด่วน นี่ ใหญ่มาก ใหญ่มาก อบผ้าห่มได้ สุดยอดและนี่ก็คือเครื่องซักผ้า และทุกครั้งนะคะที่มาใช้บริการนะคะถ้าใช้บริการเสร็จแล้วนะคะ เราต้องเอาไอ้เนี่ยออกไปล้างแล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็ อบเนี่ยมันจะมีแบบว่าขี้ฟงขี้ฝุ่นอยู่ตรงนี้ด้วยนะเราก็ต้องปัดออก แล้วก็พื้น ก็ต้องถู เพื่อท่านต่อไปมาใช้บริการเขาจะได้ไม่ มันจะได้สะอาดอะรักษาช่วยกันรักษาความสะอาดประมาณนั้นนะคะ เป็นความรับผิดชอบของใครของมันเนาะสำหรับผู้ที่มาใช้บริการไม่ใช่ว่าจะมาทำอะไรก็ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอยากทำสกปรก ฉันไม่ได้นี่ก็นะ มันต้องช่วยกันรักษาความสะอาดเพราะว่านี่คือส่วนรวม ดีมากๆสวยมากและนี่ มี ที่รีดผ้าให้แล้วก็มี ชั้นเอาไว้วางผ้าแล้วก็พับแนวนั้นค่ะ ก็นี่ เครื่องรีดผ้า พวกผ้าปูที่นอน ผ้า ม่านอะไรอย่างนี้นะคะดีมากๆเนาะ ก็จะมาให้ดูแค่นี้แหละ และนั่นก็คือห้องน้ำ สำหรับว่าใครที่แบบว่ามานั่งอยู่ตรงนี้แล้วแบบโอ้โหปวดหนักปวดเบา เข้าได้เลยจ้า สุดยอดนะ นี่คือ ที่อยู่ที่ใฝ่ฝัน <laughs> โอเคโอเคแค่นี้ค่ะเอามาให้ดูแค่นี้ไปละ เสร็จแล้วนะคะกับอีกหนึ่ง การเข้า เข้าไปเอ่อเหมือนออกแนวว่าไปดูแลท่านว่าท่านเป็นยังไงบ้างเขาไปพูดไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ที่สำคัญตอนนี้เราได้ลงมาข้างล่าง ระหว่างที่เดินลงมาได้กลิ่นแรงมาก กลิ่นนั้นก็คือกลิ่น เหมือนปลาช่อนแดดเดียวทอดแนวนั้นอะ หิวหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูสิมีคนไทยอยู่แถวนี้เปล่าจะได้เคาะประตูห้องเข้าไป ฮึ ใครมาทอดปลาช่อนแดดเดียวตอนนี้ต้องเป็นฝรั่งแน่นอน เดี๋ยวดูชื่อก่อน ไม่มีไม่มีชื่อไทย ต้องเป็นฝรั่งชอบกินปลาช่อนแดดเดียวแน่นอน กลิ่นนี้เลยใช่เลยอ่ะ